ก่อนรับชม อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ Family Club ของเราก่อนนะครับ
แทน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 อาเธอร์
ฮะ
และวันนี้ความฝันของอาเธอร์กำลังจะเป็นจริงแล้ว
ฮะ
อาเธอร์จะได้ไปค้นพบดาวเคราะห์ดวงใหม่ แล้วนี่คือพี่เหมียว พี่เหมียวจะพาอาเธอร์ไปค้นพบดาวเคราะห์ดวงใหม่ เป็นไง ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมาก
อ่า วันนี้พี่เหมียวจะพาอาเธอร์นะคะ ไปผจญภัยไปตะลุยอวกาศ ในการค้นหาดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่มาอยู่นอกระบบสุริยะนะคะ เนื่องจากว่าดาวเคราะห์นั้นมันอยู่ไกลมากๆเลยนะคะ อาเธอร์จะไหวไหมคะเนี่ย
อ่ะ
จะไหวไหม
อ่าจะไหวไหม
กี่ปีครับ
เดินทางไกลมากประมาณสี่สิบปีเลย
สิบปีเลยอาเธอร์
อ่า
งั้นอาเธอก็ต้องแก่แล้วสิเพราะอาเธอไปอาเธอก็ต้องสี่สิบแปด
ไหวไหม คะ อ่า
อายุอาเธอสี่สิบแปด
ใช่นะคะไหวไหมคะสี่แปดปีอ่า
แปด
ได้
ก่อนที่อาเธอร์จะไปจะเดินทางเนี่ยอาเธอร์มีการเตรียมตัวมาหรือยังคะในการทำภารกิจค้นหาดาวเคราะห์เนี่ย
อาเธอเตรียม
อ่าเราจะเป็นนักบินแล้วนะอาเธอร์เตรียมอะไรมา
เตรียมกล้องส่องทางไกล
โอ้โห
โอ้
กล้องส่องทางไกลเอามาส่องอะไรคะส่องดูดาว
ใช่ครับ
โอ้โหแต่
เยี่ยมมาก
อ่าต้องไปลองดูว่าจะส่องได้หรือเปล่าถ้างั้นนี่เลยนะคะตอนนี้เราก็มาอยู่ณยานโอดิซี่แล้วพี่เหมียวจะจะจำลองแล้วนะนะตอนนี้เราจะอยู่ที่ยานกันนะคะตอนนี้อ่ะชื่อว่ายานอะไรนะคะ
ค่ะ ยานอะไร
ยานโอดิซี่
โอดิซี่ใช่ไหม
อ่ายานโอดิซี่
โอดิซี่
ใช่
โอดิซี่
อ่าและนี่คือห้อง control room ของเรานะคะซึ่งหน้าจอก็จะบอกอ่าเกี่ยวกับระยะทางที่เรากำลังจะเดินทางไปนะคะอ่าพวกพลังงานต่างๆที่หลงเหลืออยู่ในยานณตอนนี้นะคะสามารถที่จะใช้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปที่นี่กันเลยนะคะนี่เลยมาดูที่
ค่ะ ไหนดู โห โอ
ชุดอ้วกาศของเราที่พี่เหมียวเตรียมไว้
อาเธอร์
โอ้
ให้นะคะ
มีไซส์เด็กไหมคะเนี่ย
อ่าไม่มีไซส์เด็กนะคะ
มี อาเธอร์
อ้าว
อ่านะคะ
ทำไงล่ะเนี่ย
นี่เลยอันนี้เป็นชุดอวกาศจำลองนะคะอาเธอร์สังเกตไหมคะอาเธอร์สังเกตไหมมันมีชุดสีขาวแล้วก็ชุดสีส้มนี่อาเธอร์คิดว่าอาเธอร์คิดว่ามันมันใช้แตกต่างกันยังไงคะเนี่ย
อาเธอร์ เอ้ย
ไม่รู้ครับ
สำหรับชุดอวกาศนะคะมันจะมีอยู่สองแบบนะคะแบบที่หนึ่งมันจะใช้ปฏิบัติงานอยู่ภายในยานเนาะนะคะก็ได้แก่ชุดสีส้ม
ค่ะ
ก็เพราะว่าแบบสมมติว่ายานของเราเกิดอุบัติเหตุแบบระเบิดตุ้มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเออไปตกกลางทะเลใช่ไหมถ้าสมมติว่าเราใส่ชุดสีส้มเนี่ย
อ่า
อืม
อ่าทีมกู้ภัยอะไรเงี้ยเขาจะได้มองเห็นเราง่ายๆแล้วเขาจะได้ช่วยชีวิตเราทันแล้วก็ในส่วนของชุดสีขาวเมื่อสักครู่นี้เนาะอาเธอร์ก็จะคงจะได้เห็นบ่อยๆใช่ไหมมันคือชุดที่เอาไว้ใช้สำหรับปฏิบัติการข้างนอกยานนั่นเองอ่าเวลาที่แบบอาเธอร์จะออกไป
อ๋อ ค่ะ
สำรวจดาวเคราะห์เนาะ
ค่ะ
อาเธอร์ต้องใส่อาเธอร์ต้องใส่ชุดไหนคะ
ชุดสีขาว
ถูกต้องนะคะอ่าชุดสีขาวเนาะซึ่งมันก็จะเป็นชุดที่แบบว่ามีแบบว่าการควบคุมอ่าความดันนะคะอ่าแล้วก็มีออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยสำรองไปด้วยอ่า
อ๋อ อุ๊ยเหมือนเหมือนที่เห็นในหนังเลยเนาะ
โอเค ใช
ใช่
ที่เวลาแบบเขาออกนอกยานเขาจะใส่ชุดสีขาวกัน
่ อ่ะ ทีนี้อย่างที่พี่เหมียวบอกเนาะว่าดาวเคราะห์ที่เราจะไปนั้นเนาะมันอยู่นอกระบบสุริยะซึ่งมัน
ค่ะ
ไกลมากๆใช่ไหมคะอ่าถ้าสมมติว่าเราเดินทางจะต้องใช้เวลานานกี่
ค่ะ
โอ้แม่ดูนี่สิ
ปีนะ
อาอาเธอจำได้ไหม
อ่า กี่ปีนะคะ
ต้องใช้เวลาเดินทางกี่ปีอะเธอ
สี่สิบปีเลยทีเดียวนะคะซึ่งอาเธอร์ก็อาจจะแก่ก่อนได้ใช่ไหมคะ
สี่สิบปี
ค่ะ
<laughs> อ่ะเขาก็เลยแบบว่าคิดเทคโนโลยีหนึ่งนะคะซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นเทคโนโลยีที่สามารถใช้ได้ในอนาคตนะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เนาะก็คือตัวเครื่อง hibernation หรือว่าอ่าวิธีการแบบจำศีลมนุษย์นั่นเองเนาะอ่ะ
เครื่องอะไรนะคะไฮ
hibernation ใช่อาเธอร์อาจจะเคยเห็นในหนังก็ได้ใช่ไหมคะในหนังไซไฟที่เขาแบบว่ามีการนอนบนตัวเครื่องจำศีลนี้ใช่ไหมพอใกล้ถึงแบบดาวที่เราจะไปแล้วก็แบบมีการมีระบบแจ้งเตือนให้แบบเอ้ยตื่นขึ้นมาทำภารกิจต่อนะอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปขึ้นยานโอดิซี่กันแล้วนี่มาเลย
Hibernation อ๋อ ค่ะ
ไปกันเลย
นะคะไปดูกันดีกว่าว่าระหว่างที่เราเดินทางนั้นเนาะเราจะได้เจออะไรบ้างนะคะ
โอ้
อ่าพร้อมยังพร้อมยัง
All system check.
พร้อมนะครับ
พร้อมแล้ว
พอไหม
พร้อม
Stand by. Countdown.
เข้าเจ้า
Take off. ระบบสุริยะที่เราเพิ่งเดินทางผ่านมานั้น ประกอบด้วยดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง มีดาวเคราะห์แปดดวงโคจรรอบๆ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ณตอนนี้ คือดาวฤกษ์ที่เรามองเห็นบนท้องฟ้ายามค่ำคืน ตอนที่เราอยู่บนโลก ดาวฤกษ์เหล่านี้ส่วนใหญ่อยู่กันมากกว่าหนึ่งดวง เรียกว่า ดาวคู่ หรืออาจจะอยู่ร่วมกันเป็นหมื่นเป็นแสนดวง เรียกว่ากระจุกดาว ยานลงจอดอย่างปลอดภัย ระบบล้มเหลว ระบบล้มเหลวผู้โดยสารและลูกเรือกรุณาอพยพออกจากยานโอดิสซีอย่างระมัดระวัง
อุ้ยอาเธอร์เร็ว เขาบอกให้รีบอพยพออกจาก
ขอให้ทุกท่านโชคดี
ยานเร็ว
ให้ออกไปแล้วใช่ไหมรู้แล้ว
อาเธอร์วิ่งออกจากยานเร็ว
โอ้อาเธอร์
เฮ้ย
ที่นี่ที่ไหนอาเธอร์
เฮ้ย
เราถึงแล้วใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวก่อนนะ
อาเธอร์
และนี่ก็คือโลกใบใหม่นั่นเอง นี่นะคะ
เฮ้ย มีมนุษย์หินด้วยมิ
ไป
สัตว์ประหลาดแบบหิน
ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ที่โลกของเรานะคะ เราอยู่ที่ดาวแทรปพิสวันอีนั่นเองนะคะ
มันอี
อ่านะคะ
อ้าว ถ้างั้น เราก็ต้องตายสิ เพราะเธอไม่ได้เตรียมของอะไรมาเลย
อ่า
ไปครับ
อ่ะโอเค
ไป
เป็นไงบ้างเอ่ยตื่นเต้นไหมกับโลกใบนี้
ตื่นเต้นไหม
อยากมาอยู่ไหมคะ
ตื่นเต้นยังไม่อยู่ครับ
อยากมาอยู่ไหม สำหรับอันนี้ใช่ไหมคะอาเธอร์โลกที่เราจำลองขึ้นมาน่ะเป็นโลกที่เราจะไปใช่ไหมคะอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นการจำลองแบบดาวเคราะห์ดวงหนึ่งนะคะที่แบบว่าเป็นดาวเคราะห์ที่แบบหันหน้าเข้าหาดาวฤกษ์ อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยแบบว่าจะมีแบบว่าฝั่งหนึ่งเป็นกลางวันฝั่งหนึ่งเป็นกลางคืนฝั่งกลางคืนมันไม่ได้รับแสงนะคะอ่ามันก็จะมีแบบว่ามีความหนาวเย็นใช่ไหมคะมีหิมะหิมะอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เขาก็เลยแบบว่าเอ้าถ้าสมมติว่า
ค่ะ โอ้นี่
มันจะมีสัตว์ล่ะอะไรอย่างเงี้ยสัตว์แบบนั้นอ่ะมันจะเป็นยังไงใช่ไหมเอ่ยอ่าพี่เหมียวก็เลยแบบว่าจำลองว่าเอ้ยมันต้องเป็นสัตว์ที่แบบมีตาโตนะมีขนหนาแบบนี้นั่นเอง
อาเธอร์ อาเธอร์ดู
นี่โห
นี่ ใช่ไหม
โห
อ่าเห็นไหมคะแล้วก็ฝั่งนู้นใช่ไหมคะอีกซีกหนึ่งมันจะต้องเป็นฝั่งกลางวันใช่ไหม
ค่ะ
เออสัตว์สิ่งมีชีวิตนะคะ
โห
ที่มันควรจะเป็นเนี่ยมันอาจจะต้องแบบมีเกล็ดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะว่าเพื่อที่จะลดการระเหยของน้ำนั่นเองนะคะต้นไม้เหมือนของอวตารเลยใช่ไหม <laughs> อ่ะอันนี้
ต้นไม้ อ๋อเหมือนเหมือนเห็ดก็เหมือนเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้เนื่องจากว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ค่ะสภาพแวดล้อมเนี่ยมันจะออกเป็นสีแดงๆนะคะเวลาพืชเขาจะแบบว่าดึงดูดพลังงานไปใช้เนาะมันจะดึงดูดสีแดงเนาะอ่าแล้วก็คลาย
คือแบบคล้ายลูก ค่ะ ใช่
สีน้ำเงินหรือว่าสีเขียวมานะคะสีน้ำเงินแกมเขียวออกมานี่เลยทำให้พืชที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นอ่าสีน้ำเงินแกมเขียวนั่นเองน่ารักมากเลยฝั่งนั้นนะคะ
ค่ะ อ๋อ นี่
ฮะ
เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในเขตร้อนเห็นไหมมันก็จะมีเกล็ดแบบนี้นั่นเองน่ารักไหมคะ
บางทีก็ อ๋อ
มีหกขาด้วยนะ <laughs>
มีหก
น่า
ใช
ขา
รักไหม่ น่า
นะคะ
ดู
รักไหมครับ
น่ากลัวกว่านะ
อยากอยู่ไหมคะเนี่ย
อยู่ไหม
ไม่อยากนะครับ
นะ
ก็คืออาเธอร์จะเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านใช่ไหม
ใช่
อันนี้มีฝั่งนี้ด้วยเห็นไหมมีดอกไม้
อาเธอร์
อ๋อ
มีดอกไม้ยักษ์ด้วยนะคะ
ดูดอก ดอกไม้อันเบอเริ่มเลยนะ
ใช่เป็นแบบ
อ๋อ
ดอกไม้ก็ต้องแบบเป็นออกสีน้ำเงินแกมเขียวด้วยนะคะ
อืม
น่ารักมาก
อ่าเป็นยังไงบ้างเอ่ยวันนี้ภารกิจสำเร็จหรือยัง
เป็นไง
สำเร็จนะครับ
มาตะลุยดาวเคราะห์ดวงใหม่ที่คาดว่าจะเป็นโลกใบใหม่ของเรา
หลังจากได้มาค้นพบดาวดวงใหม่กับพี่เหมียว
เป็นไงบ้างคะ อยากอยู่ไหมดาวดวงนี้
ไม่อยากเลยครับ
ทำไมอ่ะ
น่ากลัวเกินไปครับ
เอาเหรอ
แต่ว่า พวกต้นไม้พวก พืชอะมันแปลกดีนะ
เออค่ะอันนี้ก็ใช่
สัตว์ด้วย
อันนี้พี่เหมียวก็แบบว่ามีการใส่จินตนาการเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวนิทรรศการเนี้ยนะคะ
ค่ะ
ตัวนิทรรศการจำลองตัวเนี้ยพี่เหมียวอยากให้ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจนั่นเองนะคะ
อา
ในการแบบเอ่อสำรวจอวกาศแล้วก็มีความชอบทางด้านอวกาศมากอย่างมากยิ่งขึ้นนั่นเองเหมือนกับอาเธอร์ไงนะคะ
เดี๋ยวเตรียมสำรวจดาวดวงถัดไป
อ่า
เนาะ น่าสนใจเนาะ เพราะยังไงก็เป็นความฝันอาเธอร์ใช่ไหมที่แบบ
ใช่
อาเธอร์อยากไปอยู่ในอวกาศ
อืม
ต้องค้นไปเรื่อยๆ อาจจะเจอดาวที่เหมาะกับเหมาะกับเราก็ได้เนาะ
เหมาะสำหรับอาเธอร์ก็ได้อ่านั่นเองนะคะ โอเคนะคะ
เนาะ ก็ขอบคุณพี่เหมียวมากนะคะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
สนุก
ะ
ครับ
ไหม สนุกเนาะ
สนุกมาก
สนุก
ขอบคุณมากค่ะ
คอยติดตามพวกเรา เอ็น เอส เอ็ม Family ครับ ทางช่อง NSMThailand และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วทุกคนจะได้รู้เรื่องราว วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นว่า สนุกง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คิดครับ